คำว่าเที่ยง คำว่าแน่นหนาถาวร หรือจีรังมั่นคง เป็นสิ่งที่โลกต้องการ ในส่วนที่พึงปรารถนา เช่นความสุขเป็นต้น แต่สิ่งดังกล่าวนี้เราจะหาได้ที่ไหน เพราะในโลกนี้เต็มไปด้วย สิ่งที่ขัดต่อความต้องการของเราทั้งนั้น คือเป็นปรปักษ์หรือตรงกันข้ามไปหมด มีแต่เรื่องอนิจจังนั่น ถ้าว่าสุขก็มีทุกขังเข้ามาเสียอนัตตาเข้ามาเสียเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้โดยถูกต้อง สิ่งนี้เราค้านไม่ได้ เพราะเป็นของตายตัว ธรรมก็แสดงตามความจริงที่มีอยู่อย่างตายตัว ไม่ได้หาอะไรมาเพิ่มเติม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เราอยากเข้าใจว่าท่านหาอะไรมาส่งเสริมเพิ่มเติมสิ่งที่ มีอยู่แล้วให้มากขึ้น หรือให้ลดน้อยลงไป หรือไม่มีก็หาเรื่องว่ามีอย่างนี้ไม่มี ท่านจะแสดงตามหลักความจริงล้วนๆทั้งนั้นไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใด จุดของศาสนาอันแท้จริงที่สอน เพื่อดำเนินหรือการหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้พอควร ท่านก็สอนไว้แล้วว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำความชั่วทั้งปวงหนึ่งนั่น กุศลสู้ปสัมปดา การยังกุศลคือความฉลาด ในสิ่งที่ชอบทำให้ถึงพร้อมหนึ่ง สจิตตปริโยทปนัง ทำจิตของตนให้ผ่องใสจนกระทั่งถึงความบริสุทธิ์หนึ่ง เอตังพุทธานาสาสนังนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะ คือชี้เรื่องว่านี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่มีองค์ใดที่จะแสดงให้แตกต่างนี้ไป เพราะความจริงทั้งหลายไม่มีของแตกต่าง ไม่ว่าจะสมัยใดก็ตาม มีเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เป็นประจำโลกมานมนานแม้พระพุทธเจ้ายังไม่ไม่ได้ตรัสรู้ขึ้นมา เป็นระหว่างสุญญกัปคือไม่มีคำสั่งสอน แสดงเรื่องความจริงเหล่านี้ก็ตามความจริงเหล่านี้ก็มีมา ดั้งเดิมมีมาประจำอย่างนั้น สิ่งที่เราต้องการ เราจะหาได้ที่ไหน โลกกว้างแสนกว้างเต็มไปด้วยสิ่งดังกล่าวนี้ทั้งนั้น แม้แต่ร่างกายของเรา ก็เต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้หมดทั้งตัว เมื่อเราคิดอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับจะหาที่เหยียบย่างไม่ได้ หาที่ปลงจิตปลงใจลงไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันก็สถานที่ว่าปลงจิตปลงใจลงไม่ได้นั่นแหละคือสถานที่ พึงหวังของเรา พระพุทธเจ้าก็ สำเร็จ ทรงสำเร็จความมุ่งหวังจากสถานที่นั้น พระสงฆ์สาวกที่ได้เป็นสรณะของพวกเราก็สำเร็จความมุ่งหวังในจุดนี้ ธรรมที่ได้นำมาประกาศสอนโลกให้พวกเราทั้งหลายได้ยึดถือตลอดมาก็ออกมาจากจุดนี้คือใจ ที่ห้อมล้อมอยู่ด้วย กองอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละ และเป็นผู้รับทราบเป็นผู้เกี่ยวข้องกับเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มีอยู่เต็มโลก แต่จุดนี้ก็เป็นเป็นจุด ที่จะปลอดภัยได้เมื่อดำเนินตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ชี้ไว้แล้วโดยถูกต้อง เราเกิดมาด้วยกันทั้งคนไม่มีอะไรบกพร่อง ในความเป็นมนุษย์ตามสมมุตินิยม เต็มตัว เราจะทำอย่างไรจึงจะส่งเสริมคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ที่ไม่บกพร่องนี้ให้มีความสมบูรณ์ขึ้นด้วยคุณธรรม ที่จะได้รับจากกองอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ ดังที่เราทั้งหลายได้มาบำเพ็ญอยู่เวลานี้และบำเพ็ญเรื่อยมานี่แหละคือทางดำเนิน เพื่อความหลบหลีกปลีกภัยทั้งหลายได้โดยลำดับจนกระทั่งหลุดพ้นไปได้ ถึงสิ่งที่พึงหวังจะเรียกว่านิจจังเป็นของเที่ยงก็ได้ เมื่อไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีอะไรเข้ามาทำลายความมุ่งหวัง ไม่มีทำอะไรเข้ามาทำลายจิตใจให้เดือดร้อนวุ่นวายแล้ว เราจะเรียกว่านิจจังคือความเที่ยงก็ได้ สุขขังอันเป็นบรมสุขก็ไม่ผิด เราจะเรียกว่าอัตตาก็ไม่ผิด เป็นตนแท้ตนในหลักธรรมชาติแต่ไม่ได้หมายถึงว่าอัตตาที่เป็นคู่กับอนัตตาอันนั้นเป็นความสมมุติอีกขั้นหนึ่ง แนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติเพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัยไปโดยลำดับไม่ว่าภายนอกภายใน ไม่มีสิ่งใดที่จะนอกเหนือจากพระโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ เพราะฉะนั้นศาสนาจึงไม่มีทางล้าสมัย เป็นมัชฌิมาอยู่ในท่ามกลางแห่ง ความ ประพฤติความเป็นไปของโลก อยู่เสมอไป คือเหมาะสมกับโลกทุกกาลทุกสมัย จึงเรียกว่ามัชฌิมา คือถูกต้องดีงามเหมาะสมกับการประพฤติ จะประพฤติตัวให้เป็นเช่นไรด้วยหลัก ธรรมที่สอนไว้แล้วนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความราบรื่นดีงามด้วยกันทั้งนั้น เฉพาะอย่างยิ่งการประพฤติต่อจิตใจคือการอบรมจิตใจยิ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในตัวของเรา เวลานี้ เราเป็นความแน่ใจแล้วยังว่าเราได้ หลักเป็นที่พึงใจ เริ่มจะได้หลักเป็นที่พึงใจ แนบอยู่กับใจของเรา ไม่เดือดร้อนวุ่นวายเมื่อคิดถึงเรื่องอนาคต นับตั้งแต่ขณะต่อไปนี้จนกระทั่งถึงอวสานแห่งชีวิตและตลอดไปถึงภพหน้าชาติหน้า เราเป็นที่แน่ใจ ได้แล้วอย่างนี้ พระพุทธเจ้าทำไมสอนให้คนโง่ต้องได้พิจารณาเสมอ ความเป็นมาของเราเป็นมาแล้วเท่าไหร่ เมื่อลบแล้วมีอะไรบ้าง ที่เหลืออยู่ และต่อไปนี้เราจะหาอะไรมาบวก ให้มีความเพิ่มขึ้นในสิ่งที่เราต้องการ หรือจะมีแต่เครื่องหมายลบไปเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าขาดทุน เราทุกคนเกิดมาไม่ต้องการความขาดทุน ค้าขายขาดทุนก็ไม่เป็นสิ่งที่โลกปรารถนากันอะไรๆก็ตามขึ้นชื่อว่าขาดทุนแล้วขาดแล้วขาดเล่าขาดมาอยู่ไม่ถอยก็ล่มจมไปได้ เราก็เมื่อ ขาดทุนอยู่ภายในจิตใจคือขาดทุนจากคุณงามความดีมีแต่สิ่งที่ไม่ดีเหยียบย่ำทำลาย ไปอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ล่มจมได้เช่นเดียวกันกับเรื่องสมบัติเงินทองภายนอก เพราะฉะนั้น เราจึงควร ได้สังเกตสอดรู้เรื่องของเรา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เฉพาะอย่างยิ่งการจิตตภาวนาเป็นเรื่องสำคัญที่จะทดสอบตนให้เห็นอย่างประจักษ์ ไม่มีความรู้ใดที่จะแหลมคมยิ่งกว่าความรู้ที่เกิดขึ้นจากด้านจิตตภาวนา จะสอดแทรกไปหมดบรรดาความจริงที่มีอยู่ที่ไหนไม่ว่าดีชั่วหยาบละเอียด จะนอกเหนือปัญญานี้ไปไม่ได้ เราค้นรู้ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระนี้เพื่อให้ยึดเอาสิ่งที่เป็นสาระขึ้นมาจากการค้นการพินิจพิจารณานี้เป็นสิ่งที่ทำได้ดังพระพุทธเจ้าเคย ดำเนินมาแล้ว พิจารณาอนิจจังคือความไม่เที่ยงความแปรสภาพแห่งสังขารร่างกายและสิ่งทั่วๆไปนั่นแหละเป็นอารมณ์ ให้จิตของเราได้ คว้าหาที่พึ่งที่ยึดอันเป็นหลักเกณฑ์ที่เป็นสาระคุณสำคัญ ท่าน พิจารณาร่างกายซึ่งเป็นของไม่เที่ยงนี่แหละ แล้วได้คุณธรรมซึ่งเป็นที่แน่ใจขึ้นมาจากการพิจารณาเหล่านี้ หนังสือเราอ่านมาจนติดปากจนชิน อ่านที่ตรงไหนก็เจอตั้งแต่เรื่องอนิจจังเรื่องทุกขังเรื่องอนัตตาแต่ไม่สะดุดจิตสะดุดใจอย่างนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะพระพุทธเจ้าสอนไม่ได้สอนอย่างลอยๆผู้ที่ท่านจดจารึกลงไว้ก็ไม่ได้จารึกแบบลอยๆผู้อ่านอ่านแบบลอยๆไม่ได้คิด เลยกลายเป็นเรื่องศาสนามันเป็นของจำเป็นเป็นของลอยๆไปเสียทั้งๆที่ตัวเราลอยเราไม่รู้นั่น เราเห็นอื่นๆเป็นเป็นเรื่องลอยๆไปเสีย ตัวของเราเองนั่นแหละ ลอยลมหาหลักยึดไม่ได้ มันก็มาเสียตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพิจารณา ให้ถึงจิตถึงใจ ว่าเรื่องทุกขังก็ให้มันชัดในตัวของเรามีอยู่ในตัวของเราทำไมจะไม่รู้พระพุทธเจ้าท่านทำไมรู้ว่าอะไรมันเป็นทุกข์ นอกจากเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องจิตใจแล้วไม่มีอะไรเป็นทุกข์ในโลกนี้ เพราะเราเป็นผู้รับผิดชอบในธาตุในขันธ์นี้ตั้งแต่วันอุบัติขึ้นมาจนกระทั่งวันอวสานแห่งชีวิต จะต้องรับผิดชอบกันเรื่อยๆไปเช่นนี้ หนักเบาอะไรต้องเราต้องรับภาระทั้งนั้น อนิจจังมีอะไรแปรบ้างหรือไม่แปร ภายในตัวของเรานี้ตัวที่อื่นมันไกลไป งมปลานอกสุ่ม เอาในสุ่มนี่แหละคือตัวของเราเนี่ย ค้นเข้าไปที่ตรงนี้ มีอะไรแปรบ้าง เราเห็นอยู่ทุกระยะถ้าใช้ปัญญาพิจารณา ธรรมชาติปิทุขาชราปิทุขามรณะปิทุขังเราก็สวดซะจนชินปาก แต่ใจไม่อยู่กับชาติปิทุขาชราปิทุขามันอยู่ไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยสักแต่ว่าสวดสักแต่ว่ากันไปเป็นทำนองธรรมเนียมไป แต่กิเลสที่อยู่บนหัวใจเรามันไม่ใช่ทำนองธรรมเนียมมันเป็นกิเลสจริงๆมันก่อควรจริงๆทำความทุกข์ให้เราจริงๆการแก้กิเลสการแก้ความ ไม่ดีอยู่ภายในจิตใจจึงต้องทำด้วยความจงใจทำด้วยความอุตสาห์พยายามทำด้วยความปักจิตปักใจจงใจจริงๆทำด้วยความอุตสาห์พยายามภาคเพียร หนักก็สู้เบาก็สู้ เช่นเดียวกับเราตกน้ำพยายามแหวกว่ายขึ้นบนบก กำลังมีเท่าไหร่ก็ต้องทุ่มกันลง จนกระทั่งชีวิตหาไม่แล้วจึงจะยอมจมน้ำตายหากว่ายังมีพอตะเกียกตะกายอยู่แล้วจะไม่ยอมจมน้ำ นี่อันนี้ก็เช่นเดียวกัน จะสมกับที่ว่าพระพุทธเจ้า ท่านประทานโอวาทแก่สัตว์โลกไว้ด้วยพระเมตตาอย่างเต็มพระทัย แล้วก็เข้ากันได้ กับหลักพระเมตตาที่ทรงสั่งสอนสัตว์โลก ด้วยอรรถด้วยธรรม เราสนองท่านด้วยการประพฤติปฏิบัติ แต่ว่าจงรักภักดีต่อพระพุทธเจ้าก็ถูก แต่ว่ามีความจงรักภักดีต่อตัวเพื่อความสุขความเจริญแก่ตัวก็ก็ได้ไม่ผิด แต่สรุปแล้วก็คือเพื่อเราอย่างเดียวเท่านั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้มาแบ่งสรรปันส่วนอะไร กับพวกเรา วันหนึ่งคืนหนึ่งคืนหนึ่ง ผ่านไปอยู่เรื่อยๆถ้าจะสะดุดใจเราก็ควรจะสะดุด ผ่านไปเท่าไรก็หมดไปเท่านั้นไม่มีทางที่จะย้อนกลับมาในความผ่านไปแห่ง ร่างกาย ของเราทุกส่วน วันคืนปีเดือนมันมีมืดกับแจ้งจะว่าผ่านไปหรือผ่านมาก็ก็แล้วแต่มันมีมืดกับแจ้งเท่านั้น แต่เขาเรียกว่าเวลาที่ผ่านไป สังขารร่างกายก็มีความผ่านไปเช่นนั้นเหมือนกันผ่านผ่านไปโดยลำดับไม่มีการย้อนกลับ สำหรับร่างกายอันนี้จะต้องไปถึงที่สุดจุดหมายปลายทางในวันหนึ่งแต่ว่าปลายทางนั่นก็คือที่สุดแห่งชีวิตนั่นแหละ ไม่ใช่ปลายทางที่เราต้องการเพราะความตายไม่มีใครต้องการแต่ก็ต้องเจอด้วยกันทุกคนเพราะการเกิดกับการตายเป็นของคู่กันอยู่แล้ว เรียนตรงนี้ให้เห็น ชัดเจนเราจะหายสงสัยเรียนอะไรก็ไม่หายสงสัยถ้าไม่เรียน ตัวเอง เพราะตัวเองเป็นผู้หลงตัวเองเป็นผู้ยึด ตัวเองเป็นผู้รับผลแห่งการยึดการถือของตนหรือเรียกว่าตัวเองเป็นผู้รับ ผลแห่งความผิดของตนเองจึงต้องเรียนลงที่ตรงนี้ ชาติปิตุขา เรียนให้ถึงใจ ขณะที่เกิดทุกข์แสนสาหัส เราจำไม่ได้ รอดตายมาแล้วถึงมาเป็นมนุษย์นั่นท่านบอกว่าชาติปิตุขาท่านพูดด้วยความจริงแต่เราจำไม่ได้เสียเหมือนกับว่าไม่ความไม่ใช่ความจริง ชราปิตุขาความงกงันงัน สี่ขาห้าขาสี่เท้าห้าเท้าไม้ยันนู้นยันนี้ดีที่ไหน นั่น มรณะปิตุขังก่อนที่จะตายก็ กระวนกระวาย แสนสาหัสทั้งผู้ที่มี ชีวิตทั้งผู้ที่จะผ่านไปต่างคนต่างมีความเดือดร้อนด้วยกัน ไม่มีกองทุกข์อันใดที่จะมากยิ่งกว่าเวลานั้น ผู้เป็นญาติเป็นมิตรผู้เกี่ยวข้องลูกเต้าหลานเหลนสามีภรรยาก็ต้องเดือดร้อน เต็มหัวใจในขณะนั้นผู้ที่จะผ่านไปก็เดือดร้อนเต็มหัวใจ จะไม่เรียกว่าทุกข์อย่างไรถ้าเราเรียนให้เห็นความจริงเช่นนี้แล้ว ทำไมเราจะไม่ได้คติจากการพิจารณาเช่นนี้ แล้วอะไรมันถึงจะสุขก็พิจารณาให้ทราบ คือเราบังคับไม่ได้นั่นแหละ มันถึงเป็นไปเช่นนั้นหากเป็นสิ่งที่บังคับได้แล้วโลกนี้ไม่มีป่าช้า เพราะ สัตว์และบุคคลบังคับกันได้ ด้วยกัน แต่นี่เป็นสิ่งที่สุดวิสัย นี่เรื่องของชาติปิทุขาชราปิทุขามรณะปิทุขัง แล้วอยู่ที่ไหนที่อธิบายมาเวลานี้อยู่กับเราทุกคน ไม่บกพร่องสิ่งนี้จะต้องเจอด้วยกันทั้งนั้นแม้ผู้เทศก็พ้นไปไม่ได้ เพราะเป็นความจริงเสมอกันนี่ท่านก็เรียกว่าสัจธรรม เราเรียนสัจธรรมนี้ให้เข้าใจเรื่องสัจธรรม แล้วพยายามตักตวงความดี ในขณะที่สิ่งเหล่านี้ยังไม่สลายตัวซึ่งกำลังเป็นเครื่องมือของเรา อยู่ดีๆนี้ให้ได้รับผลประโยชน์ขึ้นมา อย่าให้เสียเวลาเวลาไปเปล่าๆ ภาวนานั่นแหละทราบเรื่องเหล่านี้ได้ดี พระพุทธเจ้าก็ภาวนา จึงทราบเรื่องเหล่านี้และนำเรื่องเหล่านี้มาสอนสัตว์โลก เราก็ดำเนินตามท่านให้ทราบ เราเคยไปเมืองนอกเมืองนาทวีปไหนเราเคยไป ไปดูโลกนั้นโลกนี้ดูโลกไหนก็ไม่หายสงสัยดูโลกไหนก็แบกกองทุกข์ไปไม่มีอะไรบกพร่องทุกไปทุกแห่งทุกหนเราตัวเราไปที่ไหนเป็นทุกข์ไปที่นั้น คำว่าเป็นสุขรื่นเริงบ้างก็เป็นความสำคัญของตนต่างหาก แต่ถ้าได้เห็นทุกข์ภายในนี้แล้ว ถ้าได้ดูโลกภายในตัวของเรานี้แล้วเขาจะกราจะปรากฏเป็นโลกวิทูขึ้นมาเดี๋ยวรู้แจ้งโลก หายสงสัยเรื่องโลกโลกนอกโลกในโลกที่ไหนก็ตามใกล้ไกลเมื่อได้พิจารณาเบญจขันธ์นี้ ตลอดทั่วถึงแล้วจะมีความสุขขึ้นมาในในจุดนี้ พิจารณาอย่างไรพิจารณาธาตุขันธ์เบื้องต้นเขาพิจารณารูปกายดังที่ว่านี้ ดู ความแปรปรวนเราก็ทราบได้ชัดๆความทุกข์ ก็เกิดขึ้นในขันธ์อันนี้พิจารณาให้ดีใจนั้นตามหลักธรรมชาติแล้วไม่ใช่เป็นผู้สุขไม่ใช่เป็นผู้ทุกข์ เป็นผู้รู้เฉยๆถ้าเราพิจารณาให้เข้าถึงความจริงจริงๆแล้วต้องเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่น ทุกข์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเป็นไตรลักษณ์สุขก็เป็นไตรลักษณ์ที่อยู่ในวงสมมุติแล้วเป็นเป็นไตรลักษณ์ด้วยกันทั้งนั้น ปัญญาพิจารณาให้ชัดเจนโดยอาศัยธาตุขันธ์นี่แหละเป็นหินลับปัญญาให้คมกล้าขึ้นโดยลำดับ แยกแยะแยกส่วนแบ่งส่วนแห่งร่างกายให้เห็นแต่ยังไม่ตาย ดูตั้งแต่ป่าเป็นป่าช้าเนี่ยดูตั้งแต่ในขณะนี้อย่าด่วนให้เขานำเราไปป่าช้าไปสู่เมรุ เราดูป่าช้าของเราก่อน ดูตั้งแต่ข้างนอกข้างในดูเข้าไปโดยละเอียดทั่วถึง จิตจะมีความเพลิดเพลิน เมื่อเห็นความจริงของสกลกายนี้มากน้อยเพียงไรแทนที่ใจจะมีความอิจฉาละอาใจมีความ ท้อถอยอ่อนแอ เศร้าหมองภายในจิตใจหรืออับเฉาไม่เป็นเช่นนั้นยิ่งเป็นความรื่นเริงบันเทิงขึ้นมาจิตใจยิ่งเบาโดยลำดับลำดับ เพราะเราเคยไปยึดไปถือสิ่งเหล่านี้มาเป็นเวลานานแล้ว โดยที่เราถือว่าเป็นเป็นเราเป็นของเรา ทั้งท่านที่กองทุกข์เต็มอยู่กับความยึดความถือเราก็ไม่ทราบได้แต่เมื่อได้อย่างทราบด้วยปัญญาแล้วความยึดความถือจะทนไปไม่ได้ต้องถอย สลัดออกทันทีทันใด หรือค่อยสลัดออกเรื่อยๆตามอำนาจแห่งปัญญาที่เข้าใจ ที่ท่านเรียกว่าพิจารณากองรูปคือร่างกาย เวทนาคือความทุกข์เอาความทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ให้เห็นทั้ง ที่อาศัยกายเกิดขึ้น ระหว่างกายกับเวทนารบกันเอาเราจะพูดว่ารบกัน ต่อสู้กัน ความชอกช้ำจะเข้ามาสู่จิตของเรา สองอย่างนั้นเขาไม่ทราบความหมายของเขา แต่จิตผู้ทราบความหมายจะได้รับความชอกช้ำ ถ้าปัญญา ไม่สามารถที่จะ ปิดกั้นไว้ได้ จิตใจจะมีความชอกช้ำมากทีเดียว แต่เมื่อเราได้พิจารณา กายและพิจารณาทุกขเวทนาให้เห็นชัดเจนตามความจริง ของกายของเวทนาแล้วแทนที่จิตจะ บอบช้ำกลายเป็นจิตที่ผ่องใสขึ้นมามีความสงบตัว สนุกดูทุกขเวทนาได้ อย่างอาถรรพ์ นั่นผิดกันอย่างนี้การพิจารณา เพียงสองอย่างนี้ก็พอแก่การพิจารณาอยู่แล้วสัญญาเป็นความละเอียด สังขารคือความคิดความปรุงก็ชั่วขณะขณะแต่สิ่งที่ปรากฏอย่างเด่นชัดก็คือ รูปคือกายของเรากับเวทนาที่แสดงตัวอยู่เสมอเสมออย่าง หยาบหยาบหรืออย่างชัดเจน เพียงเท่านี้ก็ พอจะเข้าใจได้ เมื่อเข้าใจสองอย่างนี้ ไอ้เรื่องสัญญาคือความเป็นหมายเรื่องกายเรื่องเวทนามันก็แทรกกันไปด้วยปัญญาเหมือนกันจะเข้าใจ ในในระยะเดียวกัน ยิ่งเป็นวาระ สำคัญ คือจะเป็นจะตายจริงๆแล้วนักปฏิบัติจะถอยไปไม่ได้ ถอยก็แพ้ นี่เราไม่ต้องการความแพ้ ทุกขเวทนามีมากมายเพียงไรเราจะต้องต่อสู้ ให้เข้าใจถึงเรื่องทุกขเวทนา ด้วยปัญญา ให้เข้าใจเรื่องกายเรื่องเวทนา ที่กำลังพัวพันกันอยู่ในขณะนั้นเอาเรียกว่าพัวพัน กำลังชุลมุนวุ่นวายกันอยู่ขณะนั้น ถ้าหากว่าสติปัญญาไม่มีก็จะว่าเราทั้งเรานี่แหละ เป็นทุกข์เราทั้งเรานี่แหละจะตายแล้วเราก็ไม่อยากตายเราก็ไม่อยากเป็นทุกข์อันนี้แหละคือการสั่งสมทุกข์ขึ้นโดยเราไม่รู้สึกตัว แต่ถ้าเราพิจารณาตามความจริงแล้วเอาทุกข์ก็ทุกข์มีเท่าไรให้แสดงขึ้นมา เราเป็นผู้ที่จะฟังเรื่องสัจธรรมคือทุกขสัจ เกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นที่ไหน ค้นดู ตามเนื้อตามหนังตามเอ็นตามกระดูกที่ว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ ค้นดูแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไร ส่วนไหนก็ส่วนนั้นอยู่ตั้งแต่วันเกิดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ไม่มีความเปลี่ยนแปลง ไปจาก หนัง ไปจากเนื้อจากเอ็นจากกระดูกไปเป็นอย่างอื่นมันเป็นความจริงของมันอยู่เช่นนั้น ทุกข์แสดงขึ้นมาก็เป็นความจริงของเขา นี่เรียกว่าปัญญา จิตไม่ตาย ทุกขเวทนาเป็นสิ่งที่ดับได้เกิดได้ดับได้จิตดับไม่ได้ จิตจึงทนต่อการพิสูจน์ ทนต่อความรู้ที่จะรู้สิ่งต่างๆ เพราะจิตไม่ได้ชิบหายนั่นแหละเราจึงมีทางที่จะต้องพิจารณาด้วยปัญญาของเราให้เห็นชัดเจน เอาตายก็ตายแตกก็แตก ผู้ไม่แตกมีอยู่เราจะทราบถึงความแตกดับของเวทนาเอาดับไปเมื่อไหร่ให้ทราบ กายจะแตกก็ให้ทราบไม่มีการท้อถอยแต่ก็ ก็แตกไปอย่าปรารถนา ให้เห็นตามความจริงของมัน จะแตกก็แตกไปสลายก็ให้สลายไปนี่ชื่อว่าพิจารณาตามความจริง แล้วจะสนุกพิจารณา เห็นความจริงอย่างเต็มสัดเต็มส่วน แม้ที่สุดร่างกายจะสลายไปเราก็เป็นสุขโตไปอย่าง องอาจกล้าหาญ ไม่มีความอับเฉา ภายในจิตใจเลย นี่เรียกว่าสุขโต ด้วยการพิจารณาอย่างนี้ นี่เป็นประการหนึ่ง ประการสำคัญก็ คือพิจารณาอย่างนี้แหละ จนกระทั่งเข้าใจจริงๆในเรื่องขันธ์ทั้งห้า คือรูปประขันธ์ก็เป็นรูปประขันธ์ให้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ เวทนาขันธ์ก็เป็นเวทนาขันธ์คือกองของเวทนาหมวดของเวทนา จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นั่นสัญญาก็เป็นสัญญาสังขารเป็นสังขารวิญญาณเป็นวิญญาณแต่ละอย่างละอย่าง เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ จิตต้องเป็นจิตเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ต่างอันต่างจริงอย่านำไปคลาเคล้ากันพิจารณาแยกออกด้วยสติปัญญาอันทันสมัย แล้วต่างอันก็ต่างจะจริงตามหลักธรรมชาติ จิตก็จริง ด้วยอำนาจของปัญญาพิจารณาแยกแยะให้เห็นตามความจริง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็จริง จริงทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่จริงทั้งเวลาที่สลายไปก็สลายไปตามความจริงของเขา จิตก็จริงเต็มภูมิของจิต นี่ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วพิจารณาถึงขั้นนี้แล้วเป็นผู้หมดความหวั่นไหว เรื่องการเป็นการตายไม่เห็นมีความหมายอะไรเลยเป็นความจริงแต่ละอย่างละอย่างเช่นเดียวกับสิ่งทั้งหลายที่แปรสภาพลงไปเช่นนั้นนี่ ผู้นี้คือผู้ กำชัยชนะ ไว้ได้อย่างสมบูรณ์ แล้วไม่เดือดร้อน เวลาตาย ธรรมดาธรรมดา เพราะเราพิจารณาให้ถึงให้ถูกตามหลักธรรมชาติธรรมดา ไม่ปีนเกลียวไม่ฝืนหลักธรรมชาติหลักธรรมดาไป สติปัญญาเดินตามหลักธรรมชาติเพราะธรรมท่านสอนตามหลักธรรมชาติท่านไม่ให้ ฝืนความจริง เมื่อพิจารณาตามความจริงรู้ตามความจริงแล้วจะไม่มีอะไรฝืนกันเลย ปล่อยตามความจริงเอาเป็นก็เป็น มีชีวิตอยู่ก็ รับผิดชอบกันไป หาไม่แล้วก็ปล่อยไปเสียเครื่องกังวลวุ่นวายไฟทั้งกองได้แก่ธาตุแก่ขันธ์อันนี้ ทาราหเวปัญจขันธาทาราหโรจะปุคโร ขันธ์ทั้งห้านี้แหละเป็นภาระอันหนักยิ่งกว่าภูเขาทั้งลูกนะ แล้วปล่อย วางขันธ์ทั้งห้านี้ได้ด้วยปัญญาอันรอบตัว เป็นผู้ดับสนิท ในเรื่องทุกข์ทั้งปวง จะหาที่เกิดขึ้นไม่ได้ภายในจิตใจตั้งแต่บัดนั้นต่อไป นั่นแหละท่านเรียกว่านิพพานังปรมังสุขขัง คือสุขล้วนๆไม่ใช่สุขด้วยทุกขเวด้วยเวทนา เป็นสุขในหลักธรรมชาติ เป็นสุขในจิตที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่สุขในสมมุติสุขในวิมุตติ จึงปรมังสุขขัง นี่คือสาระคุณ เราจะเรียกว่านิจจัง นิจธรรมคือธรรมที่เป็นของเที่ยงก็ไม่ผิด ไม่มีอะไรจะแย้งภายในตัวเองแล้วคนอื่นไม่สำคัญเรื่องอื่นไม่สำคัญ ขอให้เจ้าของรู้ตามความเป็นจริงหมดทางที่จะขัดจะแย้งเจ้าของ ซึ่งเป็นตัวสำคัญคือเจ้าของเอง นี้เท่านั้นก็หมดปัญหาไป เนี่ยที่กล่าวเบื้องต้น ว่าสิ่งที่จีรัง ถาวร โลกต้องการ แล้วสิ่งนี้ก็อยู่ใน จุดที่ไม่ถาวรดังที่กล่าวแล้วตะกี้นี้ คืออมตังได้จะจิตที่ไม่ตายเนี่ยตอนหนึ่งไม่ตายด้วยความหมุนเวียน ของอำนาจกิเลสมันผลักไสให้ไป สู่ภพต่างๆ ครั้งสุดท้ายที่ชำระไปหมดโดยสิ้นเชิงแล้วเป็นอมตังด้วยความไม่หมุนเวียนนั่น เราจะเรียกว่าธรรมชาติที่เที่ยง หรือนิพพานเที่ยงกับปณิเที่ยงก็อันเดียวกัน จีรังถาวรก็ได้แก่นี้เป็นที่พึงใจก็ได้แก่สิ่งนี้ หมดความหวาดความระแวงอะไรทั้งหมดก็คือธรรมชาติอันนี้ที่ปล่อยตัวเองแล้วโดยโดยสิ้นเชิง คำว่าตัวว่าตัวได้ปล่อยวางโดยสิ้นเชิงแล้วตัวนั้นเป็นตัวของพิษของภัยตัวของกิเลสตัณหาอาสวะตัวของกองนี้ยังทุกข์หาตาจึงต้องเสียดแทงอยู่เสมอ เมื่อปล่อยธรรมชาตินี้ได้โดยสิ้นเชิงแล้วจึงไม่มีอะไรที่จะพูดต่อไปอีกถึงเวลาก็ไปอย่างสบายสบายหายห่วง มีชีวิตอยู่ก็อยู่ไปกินไปหลับนอนไปเหมือนกับโลกทั่วไป เมื่อถึงกาลแล้วก็ไป ไม่มีปัญหาอะไรเลยในความเป็นอยู่กับความตายไปสำหรับผู้ที่สิ้นปัญหาภายในจิตใจโดยสิ้นเชิงแล้วเป็นอย่างนั้น นี่แหละคือสาระคุณของมนุษย์เรา ได้จากศาสนธรรมสมกับนามที่ว่ามนุษย์เป็นผู้มีความเฉลียวฉลาดนำศาสนธรรมซึ่งเป็นของประเสริฐเลิศโลกมาเป็น ช่องทางดำเนินหลีกหลบหลีกเลี่ยงทุกข์ทั้งหลายไปได้จน ทะลุปุโปร่งพ้นจากภัยโดยประการทั้งปวง นี่ชื่อว่ามนุษย์ผู้ฉลาดแหลมคม ตรงกับที่ว่าสจิตตประโยชน์ปนังเอตังพุทธานาสาสนังทำจิตให้ผ่องใสจนกระทั่งบริสุทธิ์แล้วนั่นแหละ ชื่อว่าเป็นผู้ทรงคำสั่งสอนพระเจ้าได้หรือทรงธรรมของพระเจ้าได้ทรงที่จิตทรงที่ใจทรงอยู่ที่นี่ เป็นมหาสมบัติ การแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรขอยุติเพียงนี้ พอดีเทปก็หมดนะ